สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
It's
โตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่นสร้างความประหลาดใจให้กับลูกค้าในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ของโลก เมื่อนายอากิโอะ โทโยดะ ประธานบริษัทโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่น ได้กล่าวในงาน Beyond Zero Mobility เมื่อเดือนธันวาปี 2021 ที่ผ่านมา ด้วยการแนะนำรถใหม่ และทำการเปิดตัวรถยนต์โตโยต้าและเล็กซัสในรูปแบบรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ และนับจากนี้จนถึงปี 2030 จะมีการเปิดตัวถึง 30 รุ่นด้วยกันสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า และกำหนดการจะเปิดตัวภายในปีนี้ก็คือ Toyota bZ4X ซึ่งจะมีการนำรถคันนี้มาผลิตจริง และออกมาโชว์ในงาน 60 ปีของ Toyota Motor Thailand ด้วย นอกจากนี้ในยุโรป Toyota ก็ได้จัดงานแสดงโชว์รถยนต์พลังงานไฟฟ้าทั้งหมด 17 รุ่นตามสไตล์ของตัวถังที่แตกต่างกันไป และแถวหน้ามีรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็ก ซึ่งใช้ชื่อว่า Toyota BZ Small Crossover หรือเรียกกันว่า bZ1X แล้วล่าสุดก็มีรายงานว่าทาง Toyota มีแผนที่จะเดินหน้าเปิดตัวรถ SUV ขนาดเล็ก ที่อยู่ในรหัส bZ1X ด้วย สำหรับ Toyota bZ1X นั้นถูกคาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับมิติที่กระชับ เน้นความคล่องตัวสำหรับการใช้งานในเมืองเป็นหลัก โดยมีวงเลี้ยวที่แคบ แต่ก็ยกสูงมาเพื่อตามสไตล์รถอเนกประสงค์หรือ SUV เพื่อให้สามารถการขับขี่แบบสายลุยได้ประมาณหนึ่ง และมีรายงานว่า Toyota bZ1X นั้นจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 35 กิโลวัตต์อาวถึง 45 กิโลวัตต์อาวซึ่งจะทำให้สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งประมาณ 300 กิโลเมตร และ Toyota bZ1X นั้นจะมีคู่แข่งโดยตรงสำหรับรถไฟฟ้าขนาดเล็กด้วยกัน คือ Peugeot E1008 แต่อย่างไรก็ตาม ตรงนี้ยังไม่ใช่ข้อมูลอย่างเป็นทางการ คงจะต้องรอดูการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ส่วนทางด้านงานออกแบบดีไซน์ของตัวรถนั้น จากภาพที่เราเห็นกันในงานแถลงข่าว เป็นเพียงภาพ render จำลองเท่านั้น แต่มีการวิเคราะห์กันว่าจะมาในรูปแบบหน้าตาคล้ายกันกับรุ่นพี่อย่าง bZ4X ที่ถูกย่อส่วนลงมาให้มีมิติเล็กลง และระบบการขับเคลื่อนแบบล้อหน้าด้วย ส่วนราคาจำหน่าย มีรายงานข่าวว่า ราคาของ Toyota bZ1X นั้น จะถูกวางไว้ให้สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ไม่ยาก ซึ่งมันอาจจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 15,000 ยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 500,000 กว่าบาท ในขณะที่รุ่นท็อปอาจจะอยู่ที่ 20,000 ยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 700,000 กว่าบาทเท่านั้น ส่วนการทำตลาดในประเทศไทยเหมือนอย่างรุ่นพี่ bZ4X นั้น คงต้องรอลุ้นกันอีกสักพักครับ ว่าจะมีเข้ามาเมื่อไหร่ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติม ทางทีมงาน Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ ท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ